สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนแปลงวงเงินในบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ เนื่องจากว่าบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยเมื่อเราได้บัตร เอ ที เอ็ม มาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการล็อกวงเงินไว้ต่อวันนะครับบางท่านก็อาจจะเป็น สองหมื่น ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการใช้เงินมากกว่านั้นล่ะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงวงเงินในบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหมครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาทำการเปลี่ยนแปลงวงเงินในบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับว่ามาว่ามีวิธีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับตามผมเข้าไปดูในคลิปนี้นะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีในการเปลี่ยนแปลงวงเงินนะครับก็คือ สิ่งเราต้องมีก็คือบัตร เอ ที เอ็ม นะครับในการทำนะครับอย่างที่สองก็คือต้องมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับเพราะวันนี้ผมเปลี่ยนแปลงวงเงินของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เริ่มขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็สอดบัตรเข้าไปที่ช่องสอดบัตร เอ ที เอ็ม นะครับปกติเลยนะครับ หลังนั้นก็รอครับ เราก็ได้ทำการหลังจากนั้นก็ ระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสผ่านหกหลักครับเราก็ใส่เข้าไปครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็รอสักครู่ครับก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักนะครับหลังจากนั้นการแปลงวงเงินนะครับเราจะเข้าไปตรงไหนครับเราจะเข้าไปตรงคำว่านี่ฮะ scb กองทุนอื่นๆครับกดเข้าไปอื่นเลยครับ หลังจากนั้นเข้าไป ตรงไหนครับดูเมนูด้านด้านขวาครับมีกองทุนมีสมัครบริการ อื่นๆเปลี่ยนแปลงวงเงินรหัสบัตรครับเราจะเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเลือกรายการครับรายการเดินบัญชีเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนแปลงวงเงินสอบถามวงเงินเดิมบริจาคการกุศลอื่นๆเราเป็นเปลี่ยนแปลงวงเงินนะครับก็กดเปลี่ยนแปลงวงเงินไปครับ ต่อมาเขาจะให้เลือก นะครับว่าเราเปลี่ยนแปลงวงเงินถอนวงเงินซื้อสินค้าหรือบริการผมจะเป็นวงเงินถอนนะครับ พอเปลี่ยนแปลงวงเงินถอนเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งคือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเราต้องมีนะครับผมผมจะใส่หมายเลขบัตรประชาชนผมก่อนนะครับ ใส่เสร็จรูปเรียบร้อยนะครับผม ก็กดคำว่าถูกต้องได้เลยครับอยู่ด้านขวามือครับ เมื่อกดถูกต้องเขาจะให้เราระบุจำนวนเงินที่ต้องการต่อวันครับเราก็ระบุได้เลยครับโดยเขาบอกว่า บัตรของท่านสามารถกำหนดวงเงินการถอนได้สูงสุด ห้าแสน บาทต่อวันครับผมผมจะกำหนดวงเงินเป็น สองแสน บาทครับ ครับผมหลังจากนั้นเมื่อเราทำการกำหนดวงเงินเสร็จเรียบร้อย สองแสน บาทแล้วใช่ไหมครับทำไงต่อครับก็กดถูกต้องเลยครับ เครื่องก็จะทำรายการสักครู่ครับ วงเงินการถอนของท่านกำหนดไปแล้วคือ สองแสน บาทต่อวันเห็นไหมครับเขาจะกำหนดตรงนี้ถ้าหากว่าเรา เลือกและทำรายการถูกต้องแล้วเราก็กดยืนยันต่อไปได้เลยครับ ระบบจะทำการบันทึกให้นะครับ การเปลี่ยนแปลงวงเงินในครั้งนี้ นี่ฮะระบบกำลังทำงานครับ ทำเห็นไหมฮะเครื่องว่าทำรายการเรียบร้อยแล้วถ้าต้องการทำรายการต่อหรือไม่ผมไม่ทำรายการครับก็จบรายการครับ ก็รอรับบัตรคืนครับผมอย่าลืมนะครับบัตร เอ ที เอ็ม เอาคืนด้วย ครับผม ก็หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงวงเงินนะครับ จากแต่เดิมของผมวงเงินของผมคือได้ ห้าหมื่น บาทต่อวัน ผมเปลี่ยนแปลงเป็น สองแสน บาทต่อวัน ข้อดีของการแปลงวงเงินนะครับ ก็คือว่า เราก็จะทำให้เราสามารถกดเงินได้มากขึ้นครับต่อวันครับผม ส่วนข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือถ้าหากว่าบัตรของเรามันหายไปนะครับ แล้วคนอื่นเขารู้รหัสผ่านเนี่ยเราไปกดเนี่ย ปัญหาคือปัญหาที่ได้รับก็คืออะไรครับ ปัญหาที่รับก็คือเขาสามารถกดวงเงินได้เป็นจำนวนจำนวนสูงต่อวันครับ ตามที่เรากำหนดวงเงินไว้ครับ ซึ่งก็เป็นข้อเสียและข้อควรระวังครับ ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงวงเงินนะครับ ทุกครั้งนะครับ หากบัตรนั้นนะครับ มีการใช้หลายคน อย่างเช่นในรูปแบบของบริษัท หรือจะเป็นบุคคลอื่นใช้ร่วมนะครับ ผมก็แนะนำว่าควรที่จะกำหนดวงเงิน ให้เหมาะสมแล้วก็พอดีกับปริมาณเงินที่เราคิดว่าจำเป็นในการใช้จริงๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม อันนี้ บัตรแล้วครับ ก็จะมีสลิปนี่ฮะ ดูสลิปครับ ผมลืมมาให้ดูสลิป สลิปก็จะมีครับ เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงวงเงินเป็น สองแสน บาทครับ นี่เขาจะมีสลิปให้อันหนึ่งด้วยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ